สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะบินไปอุดรเอาอุดรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะบินไปอุบลราชธานีค่ะ เพื่อที่จะไปรับรถตู้นะคะ เราจะเอามาทำ Campervan กันรถตู้ของเราเนี่ยจะเป็น Nissan Urvan E ยี่สิบห้า นะคะ ไปดูกันนะคะ เพราะว่าเอ่อจริงๆเราก็ยังไม่เห็นรถเลยจอง ซื้อโอนเงินจอง ทำเรื่องโอนเปลี่ยนทะบงทะเบียนทำอะไรกันเรียบร้อยเลย แต่ยังไม่เห็นรถเลยนะคะ ด้วยความที่เราดูจากรูปภาพแล้วก็ คนขายอ่ะมีความมั่นใจอ่ะนะคะ ว่ารถสวย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะตรงปกหรือเปล่าไปกันค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆค่ะ คุณพี่สัมพันธ์เจ้าของรถจากช่อง Little Car นะคะ ก็มารอเราเนี่ยอยู่ที่บริเวณผู้โดยสารขาเข้าแล้ว เพื่อที่จะพาเราเนี่ยไปรับรถนะคะ อีกที่บ้านของคุณพี่เขาอีกทีหนึ่งค่ะ ไปกันค่ะตื่นเต้นจัง
นี้เราก็ออกจากสนามบินแล้วเดินมาที่ลานจอดรถ
ค่ะ ก็เราก็เจอกับเจ้าของรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะ
เดินตามเข้าไปครับ ที่นี่รู้สึกฝนเพิ่งจะหยุดไปนะ
อืม ฝนเพิ่งหยุดไป ตื่นเต้นเลย <laughs> ตื่นเต้นเลยเพราะว่ายังไม่เห็นรถมาก่อน
ใช่ เรามาถึง
อ่า
Little Car โอ้ย
คลังเลยคลัง
อันนี้ไม่น่าเกลียดถ่ายได้ไหม
ได้ครับเอาเลย
เหรอ
เพื่อนที่บ้านมี
นี่ครับ รถคันนี้
ใช่ครับ
จอดอยู่นี่ โอ้ นี่สวยมาแล้วอีกอีกตัวไง
<laughs>
เจ้าของบ้านมารับ ไหนมานี่สิ สวยคนไหนสวยอ่ะ
นั่นสวย
คนนู้นสวย
สวยนี่นี่สวย
อันนี้อาราม
คนนี้ฉลามโอ้
ฉลามโอ้ฉลาม
โอ้โห
โอ้ย ไหนฉลามฉลาม
โอ้นี่กี่ข้อกันเนี่ย ดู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 น้องนม สวยสวย
อ่า
ดูนมสวย
นี่ครับ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ ถอดเรียบร้อยด้วย
มาแล้วค่ะ
ครับ
มาเจอรถแล้วนะ
สภาพ โอเคเลย อืม
เพิ่งเห็นรถเลย
แอร์แอร์เป็นแอร์มันแยกหน้าหลังอยู่แล้ว Nissan Urvan เป็นมินิบัสไฟเย็นชุดหนึ่งไฟเย็นข้างหน้า
อ๋อแยกกันมา
แยกกันมา ถ้าเป็นของโตโยต้ามันก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อ่า นี่มาอยู่
อ๋อ
ทีนี้มันแยกหลังเรียบร้อย
นี่
ส่วนใหญ่ก็ไปทำเป็นอย่างนี้
แสดงว่าเราต้องเก็บแอร์ตัวนี้ไว้ใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวไปคุยกับช่างไปคุยกับตอนที่เขาบิวอะเขาจะบิวอะไรบ้าง
ถ้าอยากให้รถวิ่ง อ๋อ
แอป แอปนี้ก็จะดีตอนที่เราวิ่ง
อ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่
ตอนที่เราวิ่ง แล้วก็สบาย
น้ำหม้อน้ำหลัก
หม้อน้ำเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วเหรอดูท่าทางใหม่เอี่ยมเลย
เปลี่ยนไปแล้ว ครับ ผมเปลี่ยนทุกคันนะ
อืม
ถ้าเป็นรถอันนี้
พวกท่อทางทางท่อน้ำทางน้ำเปลี่ยนหมดเลยก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปแตกไปอะไรนะ
เปลี่ยนหมด ครับ ใช่ ใช่ ผมเปลี่ยนเบิกศูนย์หมดนะครับ
ครับ
แท้แท้แท้ทุกเส้น
ครับ
เบิกไว้หมดแล้ว
อะไรพวกสายพงสายพาน
เปลี่ยนใหม่หมดแท้หมดครับ
โอ้ดีจังเลย
ไอ้พวกลูกลอกพวกอะไรผมไล่เปลี่ยนใหม่ทุกคัน
นี่ไม่ได้ขับเกียร์
อืม
มันมันจะได้ไม่ไปมีปัญหากับลูกค้า
กระปุกมานานมากแล้ว เดี๋ยวต้องไปรื้อฟื้น อืม
ล้อหรืออะไรผมก็ไม่ต้องอะไรแล้วนะ
ไม่ต้องอะไรแล้ว ยางใหม่
โอ้ อันนี้มันเติมลมเท่าไหร่ล่ะคะ
ถ้า ถ้าเรารถเปล่าอย่างนี้ผมว่าสักสามสิบห้าพอดีแต่ถ้าถ้าเรา
ถ้า
บิวแล้ว
ทำข้างในแล้วสักสี่สิบสี่สิบห้าไปเลย
สี่สิบสี่ห้าไปเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวคงไม่ใส่อะไรเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักดูอีกทีว่ามันเท่าไหร่หลังจากที่เขาบิวให้แล้ว โอเคครับตอนนี้เรามาที่
พอเห็นคันอื่นจูคล้ายๆกัน
ได้รถเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์เอกสารแล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพกันเลยนะครับ สภาพรถทุกอย่างนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจครับในราคาที่
อ๋อ
โอเคเลยนะครับเราตัดสินใจได้ถูกแล้ว ทุกอย่างเขาโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับครับโอเคนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
โอเค
ไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงโอเคเนาะง่ายเนาะ
เยี่ยมเลย
ไปแล้วค่ะ ตื่นเต้น <laughs> ก็ไม่ได้ขับเกียร์กระปุกนานมากแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี่รถกว้างอยู่นะ เนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ กว้างนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย กว้างมากอ่ะ มีแล้วก็ คุณพี่นะคะ โอ้ยน่า
มีกระจกไหม
น่ารักมาก ให้หมูยอมาด้วยนะคะ บอกหมูยอต้องร้านตองหนึ่ง โอ้น่ารักมากนะคะ ก็มีหมูยอเป็นของฝาก เดี๋ยว ไม่ได้ขับเกียร์กระปุกมากี่ปีแล้วคะ
โอ้นานมาก
<laughs>
แต่ว่าไม่เท่าไหร่หรอกสบาย Campervan ของเรา
ใช่ค่ะ คันนี้เราก็จะเอาไปทำ Campervan นะคะ เดี๋ยวจะไปติดแอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นแอร์หลังคา Overhead ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ แล้วก็ทำ ระบบไฟนะคะ ก็คือมีแบตเตอรี่นะคะสำหรับเป็นเหมือนกับเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถนะคะ สอบถามไปแล้วล่ะนะ โอ้ นั่งกว้างอยู่นะคะ ตอนแรกยังคิดว่าจะแคบไหมข้างหน้า ไม่แคบนะ กว้างนะคะ นั่งสบาย นั่งสบายอยู่เหมือนกันนะ อืม ใช้ได้ ข้างในก็ โอเคนะคะ ภายนอกก็ไปดูแล้ว โอเค กิ๊บเลยนะคะ พี่เขาก็ดูแลให้เนาะ ก็คือเขาไม่ได้ขายรถตามสภาพนะคะ ขายรถที่ดูแลแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างนะคะ ให้สวยให้พร้อมใช้ได้เลยนะคะ ในราคาที่เรามองว่าไม่แพงเนาะ สมเหตุสมผลนะคะ เพราะต่อให้เราเอารถที่แบบตามสภาพไป เราก็ต้องไปทำอยู่ดีนะคะ ซึ่งแล้วเราไม่มีความรู้ในเรื่องของช่างเครื่องยนต์อะไรแบบนี้ ก็จะเสี่ยงหน่อยเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ บี เจ็ด เนาะ ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันค่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ ด้วยรถ Nissan Urvan E ยี่สิบห้า คันใหม่ของเราคันนี้ค่ะ
ชื่อว่าน้องหิวใจ
<laughs> น้องฮิวใจนะคะ เราตั้งชื่อไว้แล้วว่าน้องฮิวใจ เพราะว่าน้องคันนี้จะมาพาเราสองคนนะครอบครัวนะคะ รวมถึงน้องหมาอีกหกตัวไปเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ ไม่ต้องทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง ไม่ต้องทิ้งใครเอาไว้ที่บ้าน เราจะไปพร้อมกันหมด
ถูกต้องครับ
ทั้งบ้านเลย <laughs> เราก็เลยให้ตั้งชื่อน้องคันนี้ว่าจะเป็นน้องฮิวใจ เวลาที่เราแบบ เหนื่อย หรือว่าเราอะไรจากงานต้องการพักผ่อนเนาะ น้องคนเนี้ยคันเนี้ยนะคะ จะเป็นน้องฮิวใจของเรานั่นเองค่ะ
ก่อนออกจากอุบลนะครับ เราก็แวะเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะครับ แล้วก็เซตทริป A ไว้ที่ศูนย์นะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าเราไปถึงบ้านที่ปทุมเนี่ยนะครับ ใช้ระยะทางกี่กิโลในน้ำมันเต็มถังหมดไปเท่าไหร่ครับ หลังจากที่เราได้เติมพลังให้กับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเติมพลังให้กับคนกันบ้างครับ โดยแวะกันที่ร้านอาหารชมจันทร์กินลมชมดาวครับ ออกจากอุบลก็ขับรถขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำมูลมานะครับ ร้านก็จะอยู่แถวๆเชิงสะพานเลยนะครับ บรรยากาศก็ใช้ได้เลยนะครับ เราค้นหาร้านนี้มาจาก Google นะครับ ก็ลองแวะ ทานอาหารกันดูครับ ก่อนเดินทางกลับครับ เดินมาถึงร้านชมจันทร์ครับ โอ้สวยงามมาก ร้านอาหารเดินตรงเข้าไปเลย เพราะด้านหน้าจะเป็นที่พัก
เดี๋ยวเรามาดูเมนูของร้านอาหารชมจันทร์กันนะคะ
อืม
มีทั้งอาหารจานเดียวเนาะ เมนูเยอะอยู่นะคะเนี่ย โอ้เยอะเลยแหละ เมนูสเต็กผักออเดิร์ฟ เมนูตำอีสานก็มีนะคะ โอ้ใครดูหรือว่าสนใจตรงไหนนะคะ ลองกดพอสที่หน้าจอเนาะ แล้วก็ดูได้เลยนะคะ อุ้ยเยอะค่ะทั้งเล่มเลย มีของหวานด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกไปหลังเลย นี่มาดูของหวานกัน <laughs> นะคะ ของหวานเครื่องดื่มคาเฟ่ด้วยนะ ครบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสั่งกัน ทานอะไรกันดี ดูวิวรอบๆก่อน บรรยากาศริมน้ำมูลนะคะ โอ้ยวิวดีอยู่นะ เนาะ แล้วก็ส่วนด้านในฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นกระจกห้องแอร์นะคะ ข้างในก็จะมีคาเฟ่ด้วยแหละ โอ้ยบรรยากาศชิลมากค่ะ อันนี้ก็สั่งเป็นตำไทยนะคะ แล้วก็ยำทะเลรวมมิตรเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าต้มส้ม
ต้มส้มปลาคัง
ต้มส้มปลาคังนะคะ ก็ปกติก็จะสั่งเป็นต้มยำเนาะ นี่ลองชิมต้มส้มบ้างนะคะ
ใช่ดูซิว่ามันจะเปรี้ยวไหมเพราะมันเป็นต้มส้มปลาคัง
ขาดอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือซี่โครงหมูทอดเนาะซี่โครงหมูทอดนะคะอ่ะทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
ซี่โครงหมู
อาหารหน้าตาก็ดูน่าทานนะนะคะก็บรรยากาศดีใช้ได้ทีเดียวนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางนะรสชาติอาหารก็ทานได้นะคะถ้าใครชอบอาหารที่รสจัดเนี่ยก็บอกหน่อยละกันหมายถึงว่าบอกย้ำบอกย้ำไปนะคะ เพราะว่ารสชาติอาหารจะค่อนข้างกลางๆนะไม่ไม่ได้แบบถึงกับแบบแซ่บมากหรือว่าเผ็ดมากเนาะบางทีเรามาถึงอีสานเราจะนึกถึงว่าเอ้ยมันต้องเป็นอาหารรสจัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่นี่จะไม่จัดนะคะ
อืมใช่
ย้ำไปหน่อยถ้าใครแวะมาที่นี่เนาะแต่ว่าก็อร่อยดีก็ทานได้นะคะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราเดินทางกลับออกเดินทางได้ <laughs> ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบเก้านะคะบ่ายโมงกว่าๆกำลังจะตรงสู่กรุงเทพนะคะ บ้านเรานะคะ ขับไม่เร็วค่ะ ขับแค่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ในซอยก็อยู่ห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวออกถนนใหญ่ก็ค่อยเพิ่มความเร็วออกมาอีกนิดนึง
ประมาณ
เก้าสิบ
เก้าสิบนะคะ ก็คงขับไม่เกินนี้ พูดง่ายว่าไม่เกินร้อยเนาะ
ไม่เกินร้อย
ก็ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆนะคะ เกือบเกือบครึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าเราถึงกี่โมงนะคะ ขับไปประมาณนี้ด้วยน้ำมันเต็มถังเดี๋ยวเรามาทดสอบด้วยนะคะ เพราะว่าเรามารับรถโดยที่ ไม่เคยเห็นรถมาก่อนนะเนาะก็ ก็เป็นถือว่าเป็นการทดสอบรถด้วยนะคะ แล้วก็สร้างความเคยชินกับเกียร์กระปุก <laughs> เกียร์กระปุกนะคะ ก็อ่ะลองดู ก็ถือว่า เป็นการสร้างความเคยชินด้วยนะ จากอุบลไปกรุงเทพยาวๆเลยเขาว่าประมาณแปดชั่วโมงเนาะกว่าจะถึง ก็ลุ้นๆไปค่ะ ถือว่านั่งรถชิลๆไปนะคะ ทั้งวัน <laughs> สนุกสนานไปนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นขับดีเนาะ อืมขับถือว่าเห็นพี่เขาบอกว่าขับโอเคนะ ไม่เหนื่อยนะ ดูขับสบายๆนะคะ อืม เยี่ยมเลยค่ะ จี พี เอส บอกว่าจะถึงบ้านประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้านะคะ ระยะทางเหลืออีกสามร้อยสี่สิบสองกิโลเมตร ก็ มาครึ่งทางละ <laughs> ครึ่งทางแต่อยู่บุรีรัมย์ <laughs> โอเค ไปต่อค่ะ ก็เป็น ระหว่างทาง ตอนนี้ก็ สามชั่วโมงถึงค่ะ นี่ตอนฝนตกนะคะ เราได้บอกไว้ด้วยว่ารถได้ทดสอบ สมรรถนะของยาง ล้อการทรงตัว การเบรกการเข้าโค้งต่างๆใน เวลาที่มีฝนตก จริงๆฝนตกปล่อยๆมาตลอดทางเลยนะคะ
อันนี้ไม่พออันนี้หนัก
แต่แต่ว่าตรงนี้ตรงสระบุรีนี่หนักเลย มัวเลย ตรงนี้ก็ถึงอยุธยาแล้วฝนหยุดตกบ้างหยุดอ่าฝนตกไม่แรงแล้วแต่ว่าก็ยังมีปล่อยๆอยู่แล้วก็พื้นเปียก ก็ไม่ได้ขับเร็วนะคะอยู่ แถววังน้อยอยุธยา
น้องน้อย
อีกประมาณสี่สิบนาทีจะถึงบ้านค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านเราแล้ว
พาน้องใหม่ มาบ้าน
สวัสดีครับ
ถึงหมู่บ้านแล้วโอ้โหเป็นการเดินทางที่ รวดเดียวจบเลยนะคะ
รวดเดียว
เช้าแต่เช้าเลยตื่นตีสี่อะ บินไปอุบลนะแล้วจากอุบลนะคะก็ ขับตรงกลับบ้าน ตอนบินเนี่ยแค่ชั่วโมงนิดๆ <laughs> ตอนขับกลับบ้านนี่ ต้องนับตั้งแต่ประมาณสักบ่ายโมงเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราทานข้าวนะคะ ก็บ่ายโมงจนถึงตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณห้าทุ่มนะคะโอ้โหเกือบสิบสองชั่วโมงไหมอะ
หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะครับ เราขับรถมาเนี่ยจากอุบลจนถึงปทุมธานี ระยะทางทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ เราเติมน้ำมันมาเต็มถัง จากที่มาถึงแล้วเนี่ยเกณฑ์น้ำมันเราลดลงไป สามในสี่นะครับ โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มถังของรถคันนี้อยู่ที่ หกสิบห้า ลิตร สามในสี่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ลิตรครับ ดังนั้นเนี่ยเราใช้น้ำมันไป สี่สิบแปด ลิตรต่อระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร บวกลบคูณหารแล้วเกณฑ์เฉลี่ยของการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับของรถคันนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ อันนี้เป็นการคำนวณโดยคร่าวๆ ยังไม่ได้แบบละเอียดเป๊ะสักทีเดียวนะครับ เพราะเป็นทริปแรกที่เราขับจากอุบลกลับมาที่ปทุมครับ เป็นการทดสอบดูนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะนำรถคันนี้ไปย้ายทะเบียนมาเป็นกรุงเทพมหานคร แล้วก็กระบวนการขั้นตอนนำไปติดแอร์หลังคา ไป บิวภายในให้เป็น Campervan นะครับ ก็ ขอเชิญติดตามรับชมในตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะทำไปได้แค่ไหนยังไง ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ